เวลาที่ผมไปทำงานกับ up downline ผมจะบอกเสมอว่าไม่ใช่ธุรกิจของผม แต่เป็นธุรกิจของเขา ถ้าวันนี้เป็นธุรกิจของเขาครับ ถ้าวันนี้ตัวผมไม่อยู่หรือว่าตัวผมไม่ได้ไปกับเขา แล้วถ้าเขานัดคนได้เขาทำเองไม่ได้เขาเสียโอกาสไหมครับ เสียครับ แต่ถ้าวันนี้ถ้าเขาทำเองได้ เขาไม่ต้องรอผมนั่นคือโอกาสของเขาใช่ไหมครับ มันเปรียบเสมือนว่าวันนี้ครับ ผมเองเนี่ยนะครับ มีเบ็ดตกปลา ถ้าวันนี้ผมตกปลาให้เขาตลอด เขาตกปลาเองไม่เองไม่เป็น วันใดวันหนึ่งที่ผมไม่อยู่ เขาก็ไม่รอดใช่ไหมครับ วันนี้ผมสอนวิธีตกปลาให้กับเขานะครับผม นี่ครับมาดูครับว่าผมทำยังไง I do คือแบบเนี้ยผมทำให้เขาดูแบบนี้ครับ สาธิตสินค้าพูดแผนธุรกิจนะครับ ปิดสมัครนะครับ หลังจากนั้นนะครับอาพอทำด้วยกันสักหลาย ๆ ครั้งละก็ we do ครับผมนะฮะก็ทำให้เขานะครับ we do ตรงนี้นะครับ ก็คือทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างมีส่วนร่วมทำกับเขานะครับ เราก็ทำเขาก็ทำนะครับผมพอมีข้อผิดพลาดอะไรเราค่อยมาสรุปกันตอนที่ทำงานเสร็จแล้วนะครับ ว่าเอ้ยตรงนี้ดีแล้วนะ แต่น่าจะเพิ่มตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นครับพอเขาเขาเขาทำเองได้ครับนะครับ you do คือว่าเขาสามารถทำเองได้เลยครับ วันนี้ทีมงานของผมเนี่ยครับสามารถที่จะไปทำธุรกิจเองได้ที่โดยที่วันนี้เขาไม่ต้องรอผมนะครับผมทุกคนสามารถทำเองได้นะครับ และวันนี้ครับอีกหนึ่งเทคนิคของผมก็คือว่าการที่เราจะสร้างผู้นำผมมองว่าก็คือการที่เราจัดประชุมกลุ่มย่อย ของผมเองในการจัดประชุมกลุ่มย่อย ผมจะมีอยู่สองรูปแบบหนึ่งก็คือว่าการโค้ชผู้นำสองก็คือว่าจัดกลุ่มย่อยเพื่อเสาะแสวงหาคนที่ต้องการทำธุรกิจนะครับ เพราะวันนี้อย่าลืมนะครับว่าถ้าบางครั้งถ้าเรามีเวลาจำกัด การจัดประชุมกลุ่มย่อยจะมีประโยชน์มาก วันนี้ครับถ้าเรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ เรามีคนห้าคน ถ้าเราทำงานนั้นเสร็จแสดงว่าเราได้ห้างานใช่ไหมครับ แต่ถ้าวันนี้เรามีเวลาหนึ่งชั่วโมง แต่มีคนหนึ่งคนเราก็ได้หนึ่งงานใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับจังหวะและก็โอกาส ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะพยายามจัด House Meeting อยู่ตลอดเวลา เพราะในพื้นที่ของกรุงเทพเนี่ยนะครับ มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างในการนัดรวมตัวกันนะครับ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเวลาที่ผมไปต่างจังหวัดเนี่ย ผมก็จะนัดรวมตัวกันนะครับ แล้วเวลาที่ผมจัด coaching ผู้นำเนี่ยครับ เราก็จะมีเทคนิคอะไรเราก็จะมาโค้ชกันนะครับ จะเป็นแบบนี้ หลังจากเราคุยกันเสร็จครับ เราก็นั่งทานอาหารกันแบบนี้ครับ สังเกตได้เลยครับทีมงานผมจะอุดมสมบูรณ์กันทั้งนั้นเลยนะครับผมนะแต่ละคนนะครับเนี่ยนะครับนี่คือความสุขนะครับ เราทำงานแล้วเราก็มีความสุขเราก็นั่งทานอาหารด้วยกันนะครับ ที่สำคัญครับวันนี้เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ครับ ทุกท่านครับจับตาดูให้ดีครับ ตรงนี้ผมอยากให้ทุกท่านได้ดูเลย สุภาพสตรีท่านนี้ครับ สุภาพสตรีท่านนี้นะครับ ดูนะครับ รูปร่างตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับผมแล้วมาดูอีกภาพหนึ่งครับ เป็นแบบนี้ครับ อยากรู้ไหมครับ สุภาพสตรีท่านนี้เป็นใคร เป็นคุณแม่ผมเองครับผมนะครับคุณแม่ของผมเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนครับเคล็ดลับครับอยากจะบอก น้ำหนักลดจากหกสิบห้าเหลือห้าสิบกิโลลดลงนะครับสิบห้ากิโลภายในสามเดือนครับ อยากรู้ไหมครับว่ามีอะไร อยากรู้ไหมครับ มาดูกันครับ นี่ครับชุดนี้โซยาเวโปรตีนครับผมกูโคเมแนนครับตามด้วย ซี แอล เอ เก้าร้อย แล้วก็ตามด้วย อี จี ซี จี Max ครับคุณแม่ผมทานแบบนี้ครับสามเดือนครับลงไปสิบห้ากิโลครับอยากทานไหมครับ อยากทานปรึกษา upline ของทุกท่านครับและทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อยห้า บาทเท่านั้นครับคุ้มไหมครับแบบนี้ ถ้าคุ้มปรบมือดังให้กับผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนครับ นะครับ นะครับอ่ะมาดูกันต่อครับเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ตัวผมเองก็ต้องเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ครับคอลลาเจนพลัสซิงครับทุกท่านสุภาพบุรุษท่านใดทานอยู่ครับ เอ่อเป็นยังไงบ้างครับพี่ แข็งแรงดีไหมครับ แข็ <laughs> งแรงดีนะฮะผมกำลังจะบอกว่าคอลลาเจนพลัสซิงได้หลายๆอย่างครับ หนึ่งสิ่งที่ผมได้คือผมจะเป็นคนชอบปั่นจักรยานนะครับก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ทานคอลลาเจนพลัสซิงเนี่ยประมาณสามสิบนาทีเนี่ยผมจะรู้สึกเหนื่อยมาก แต่พอทานคอลลาเจนพลัสซิงไปแล้วครับกว่าจะเหนื่อยเนี่ยประมาณสี่สิบห้านาที คือทำให้เราออกกำลังกายได้มากขึ้นนะครับผมและที่สำคัญคือครับผิวเนี่ยสุดยอดเลยเนียนมากครับริ้วรอย ลดลงไปเยอะเลยครับเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ครับเรามาดูครับวันนี้ครับพอผมทำแบบนี้สิ่งที่ผมได้รับจากธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนนะครับ วันนี้เลยครับ รับโบนัสสะสมแต้มเนี่ย หกหมื่น บาทมาแล้วทั้งหมดห้าครั้งครับเป็นเงินทั้งหมด สามแสน บาทครับ ครั้งต่อไปเนี่ยเหลืออีกหนึ่งแต้มนะครับจะครบแล้วนะครับผมนะฮะ สามารถที่จะท่องเที่ยวต่างประเทศกับกิฟฟารีนครับประเทศแรกที่ไปก็คือประเทศสิงคโปร์ครับผมนะฮะรอบนี้ก็ให้ภรรยาไปนะครับผมหลังจากนั้นต่อมาอีกหกเดือนครับก็แข่งขันต่อครับไปฮ่องกงครับแต่รอบนี้นะครับผลจากการที่เราทำงานเป็นทีมครับผมก็สามารถที่จะพาทีมงานชนะการแข่งขันไปด้วยนะครับแล้วก็พาพร้อมกับคว้ารางวัลนะครับท่านนี้นะครับเงินรางวัล สามหมื่น บาทได้อันดับสามของประเทศไทยครับปรบมือดังๆให้กับรางวัลจากกิฟฟารีนด้วยครับ นะฮะ นะครับ และต่อมาครับทำงานสม่ำเสมอครับก็สามารถชนะการแข่งขันท่องเที่ยวประเทศรัสเซียครับ อันดับสี่ในตำแหน่ง Mercury ครับผม นะครับ อ่า Giffarine โทรมาบอกว่านะครับ เดี๋ยวจะให้ตั๋วไปฮันนีมูนที่รัสเซียครับ <laughs> นะเขาบอกอย่างนี้นะครับวันที่เราชนะการแข่งขันนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับก็คือเราก็ถือโอกาสไปฮันนีมูนครับถือว่า Giffarine ให้โอกาสไปฮันนีมูนก็สามารถชนะการแข่งขันนะครับไปรัสเซียนะครับก็ที่นี่นะครับหนาวมากนะครับอยู่เมืองไทยเนี่ยกอดกันไม่ไหวมันร้อนนะครับไปอยู่รัสเซียเนี่ยอุณหภูมิหนาวมากติดลบกอดกันอุ่นดีไหมครับ ดีนะครับผมนะฮะแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีโอกาสไปพระราชวังนะครับที่รัสเซียเนี่ยไปถึงสองเมืองด้วยกันก็คือไปมอสโกกับเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับผมนะฮะก็มีโอกาสไป ไปเฉลิมฉลองแบบนี้กับคุณหมอคุณหมอเป็นกันเองมากนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ ก็มีงานสังสรรค์ปาร์ตี้กันนะครับแบบนี้นะครับก็มีโอกาสได้ไปกินไข่ปลาคาเวียร์กับวอดก้านะครับผมต้องบอกเลยว่าผมเองไปถึงรัสเซียแล้วครับนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าที่รัสเซียเนี่ยต้องไปกินไข่ปลาคาเวียร์กับวอดก้านะครับผมวอดก้าเนี่ยครับนะฮะผมกินไปหนึ่งแก้วแรกนะครับโอ้รู้สึกรสชาติดีมาก นะครับอีกแก้วหนึ่งมาจากภรรยาครับภรรยาไม่ดื่ม ทีนี้ครับพอแก้วแก้วที่สองหมดอาการกึ่มเริ่มมาครับเรียกไปสั่งพนักงานครับผมบอกน้องๆอันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแปลเป็นภาษาไทยให้ขอขอขออีกแก้วหนึ่งเขาเดินมากระซิบข้างหูครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับโอ้ ไม่เป็นไร <laughs> นะครับผมนะฮะอยากรู้ว่ารสชาติวอดก้าเป็นยังไงครับ เหล้าขาวนี่นะครับทุกท่านนะนะนะครับแต่ทำไมคนรัสเซียถึงต้องกินวอดก้าเพราะว่าอากาศของเขาหนาวมากนะครับผมนะฮะไข่ปลาคาเวียร์ก็รสชาติดีครับผมนะฮะแล้วก็ไปแต่งชุดแฟนซีแบบนี้นะครับสนุกสนานนะครับผมนะฮะแล้วก็ผมบอกเลยครับวันนี้ถ้าทำงานเป็นทีมเราจะประสบความสำเร็จไปแบบทีมครับก็ไปทั้ง upline ต้นสายนะครับ sideline ก็ไปกันนะครับทั้งหมดในแปดรหัสในรอบนั้นนะครับผมไปท่องเที่ยวรัสเซียนะครับ แล้วก็ล่าสุดครับกับการท่องเที่ยวประเทศจีนที่ปักกิ่งนะครับผมก็ได้ไปดูกำแพงเมืองจีนนะครับผมนะฮะได้ไปเห็นความยิ่งใหญ่ของกำแพงเมืองจีนได้ไปเห็นหิมะแรกของกำแพงของประเทศจีนด้วยเขาบอกว่าคนที่ ช่วงนั้นเป็นฤดูหนาวพอดีครับหิมะตกเป็นครั้งแรกเขาบอกว่าถ้าเราได้เจอหิมะที่ตกเป็นครั้งแรกในเมืองจีนเนี่ยเขาบอกว่าเราจะโชคดีมากๆนะครับผมนะฮะก็ถือว่าเราก็โชคดีนะครับเราโชคดีอยู่แล้วแหละเพราะเราได้ไปเที่ยวฟรีอยู่ฟรีนะครับผมก็ คุณหมอก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์ให้กับเรากับให้กับผู้ที่สำเร็จนะครับผมนะฮะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับกำแพงเมืองจีนนะครับตอนคืนก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์กันแบบนี้ครับแต่งตัวเป็นคนจีนเลยนะครับผมนะฮะสนุกสนานมากไปกินเป็ดปักกิ่งนะครับเป็ดปักกิ่งที่นู่นเนี่ยนะครับกินหนังกรอบๆเลยครับแล้วก็เนื้อด้วยโอ้โหนะครับอร่อยมากนะครับเป็ดปักกิ่งนะครับแล้วก็รางวัลต่อมาที่เราได้รับครับรางวัล Sales Contest นะครับผมนะฮะในครั้งที่เก้าเนี่ยนะครับก็คือภรรยาของผมเนี่ยนะฮะก็ได้ รองชนะเลิศอันดับสามนะครับ และในครั้งต่อมาครับครั้งที่สิบนะครับผมเองก็สามารถคว้าแชมป์กรุงเทพและปริมณฑลนะครับในครั้งที่สิบครับ นะฮะหลายๆท่านอาจจะ สงสัยว่า Sales Contest คืออะไรก็คือการที่เรา เรียกว่าศึกษาในเรื่องของธุรกิจและผลิตภัณฑ์แล้วก็ไปแข่งขันกันบนเวทีนะครับผมนะฮะแล้วก็ในแล้วก็รางวัลต่อมาก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รางวัลนะครับขวัญใจกรรมการนะครับผมนะฮะ แล้วก็รางวัลต่อมาครับที่ได้รับก็คือรางวัล Ranry Reward นะครับตอนนั้นเนี่ยแข่งในตำแหน่งวีนัสนะครับได้อันดับที่หกของประเทศนะครับก็คว้าเงินรางวัลมา สองหมื่น บาทแล้วก็มีโอกาสได้ไปรับป้ายบนไบเทคบางนาด้วยนะครับผมนะฮะตรงนี้ครับนี่คือรางวัลอีกหนึ่งรางวัลนะครับ รางวัลต่อมาที่เราได้รับครับ นั่นคือรางวัล Uni Level Award ครับผมนะฮะรางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับสามปีนะครับติดต่อกันปีนี้ก็ไม่พลาดแน่นอนครับสำหรับรางวัลนี้นะครับผมนะฮะก็ได้ไปรับโล่จากมือคุณหมอเลยนะครับไปรับถ้วยรางวัลจากมือคุณหมอนะครับผมแล้วก็นะครับตรงนี้ครับ นะฮะได้สร้อยคอสร้อยคอมาด้วยนะครับคุณหมอให้สร้อยคอมาด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมปีนี้นะครับเดือนเมษายนนี้ก็จะได้ไปอีกนะครับผมนะฮะนะครับและสิ่งหนึ่งครับที่ผมได้รับที่เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยได้รับจากที่ไหนมาก่อนก็คือมีโอกาสนะครับได้ออก Giffarine Channel นะครับผมนะฮะตอนเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับก็คิดแต่ว่านะครับอยากเป็นดารานะครับแต่หน้าตาไม่ผ่านนะครับผมนะฮะแต่พอมาทำ Giffarine ครับมีประสบการณ์มากขึ้นนะครับก็เขาก็เชิญเราเนี่ยมาออกรายการนะครับผมนะครับและสิ่งที่ผมทำมานะครับ รางวัลที่ผมได้รับอีกอย่างคือนี่ครับทำ Giffarine มานะครับ ประมาณ สองปีครับก็ได้รถคันนี้มานะครับอาจจะไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ นะฮะขับคันนี้มาได้อีกประมาณทักสามปีครับก็มาได้ Toyota Vios คันนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลที่ผมภาคใจภาคภูมิใจมากครับเป็นรถป้ายแดงคันแรกของผมเลยครับนะครับ Toyota Vios วันนี้จอดอยู่ข้างล่างครับปรบมือได้ให้กับ Toyota Vios ครับผมนะฮะ นะครับ แล้วนี่ก็คือนะครับวันนี้นะครับผมก็ฝันต่อครับวันนี้ครับนี่คือรถในฝันของผมครับ ทำไมผมถึงฝันครับเพราะผมเชื่อมั่นว่าถ้าวันนี้ผมอดทนกับความสำเร็จที่กำลังรอผมอยู่เนี่ยยังไงผมต้องไปถึง Diamond Grand Paradise แน่นอนเพราะทันทีที่ผมขึ้นตำแหน่ง Diamond Grand Paradise ครับบริษัท Giffarine จะเอารถเบนซ์คันนี้ครับมารับผมที่หน้าบ้าน นะครับปรบมือดังๆอีกสักครั้งสำหรับรถเบนซ์ที่กำลังจะรออยู่นะครับสำหรับผมแล้วก็สำหรับทุกท่านด้วยนะครับแต่คันนี้นะครับเป็นข่าว upline ต้นสายนะครับอาจารย์ปนัดดานะครับท่านก็ให้โอกาสผมได้ไปถ่ายรูปด้วยนะครับผมนะฮะและสิ่งสิ่งที่ยิ่งกว่าความสำเร็จก็คือวันนี้ครับ ผมเองเป็นส่วนหนึ่งของความสุขและความสำเร็จของทีมงานครับทีมงานของผมสามารถที่จะเติบโตประสบความสำเร็จตามผมมาหลายๆท่านเลยนะครับ และวันนี้ครับเรารับโบนัส หกหมื่น เราก็สามารถที่จะช่วยทีมงานให้รับโบนัส หกหมื่น ได้นะครับผมนะครับ วันนี้ตัวผมละมีรถป้ายแดงครับทีมงานของผมก็สามารถที่จะมีรถป้ายแดงนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ให้คุณหมอเจิมด้วยนะครับผมนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งครับวันนี้ครับทุกท่าน เป็นความฝันที่อยู่ในใจของผมครับ เป็นความฝันสูงสุดครับผม ผมเองครับเป็นเด็กต่างจังหวัดเป็นเด็ก บ้านนอก นะครับผมผมมาอยู่กรุงเทพเนี่ยผมฝันว่าอยากจะมีบ้านครับผม แต่บ้านที่ผมอยู่ณตอนนั้นเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ เป็นบ้านเพิงสังกะสีเป็นชุมชนเป็นสลัมครับผม นะครับสวนหน้าบ้านก็คือว่ามองไปเนี่ยนะครับเป็นก้อนหินแล้วก็เป็นรางรถไฟ เป็นเพิงสังกะสีแบบนี้ครับนะครับรถไฟมาได้ยินเสียงรถไฟนอนไม่หลับครับช่วงแรกแต่หลังๆมาชินครับผมนะฮะอยู่ได้นะครับ นะครับ แต่วันนี้ครับผมทำ Giffarine มาเข้าสู่ปีที่หกครับผมสามารถที่จะพิชิตรางวัลความฝันครับบ้านหลังนี้มูลค่าสามล้านบาทครับ กำลังจะบอกว่าบ้านหลังนี้ครับมาจากรายได้ที่มาจากกิฟฟารีนล้วนๆครับเอาเอาสลิปค่าคอมกิฟฟารีนไปให้แบงค์ครับผ่านแล้วครับ ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน วันนี้ผมขออนุญาตพาไปดูบ้านสักนิดนึงนะครับอันนี้คือสวนหน้าบ้านของผมนะครับผมนะฮะแล้วก็นี่ห้องทำงานของผมนะครับนะครับแล้วนี่ก็เป็นห้องทำงานของภรรยานะครับผมห้องครัวนะครับนะฮะนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศวันนี้เอามาฝากให้ดูครับที่สำคัญวันนี้ครับทุกท่าน Giffarine คือสังคมแห่งความสุขครับ สิ่งที่ผมได้รับนั่นคือความสุขครับ วันหนึ่งวันที่เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จครับคนที่เราไม่รู้จักที่อยู่ในสังคมกิฟฟารีนครับเขาพร้อมที่จะยินดีกับความสำเร็จของเราทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานที่ต้องบอกว่าในชีวิตของผมไม่เคยได้ร่วมงานแบบนี้ครับนั่นคืองานที่เป็นงานวันเกิดของคุณหมอนะครับผมนะฮะและวันนี้ครับ ครอบครัวมีความอบอุ่นครับ ตัวผมเองครับมีลูกหนึ่งคนครับคนนี้แต่ที่เห็นเนี่ยผมเลี้ยงหลานอีกสามคนครับ เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กครับและผมบอกเลยครับว่ารายได้ของผมเนี่ยมาจากกิฟฟารีนครับที่ผมเลี้ยงหลานครับปัจจุบันนี้คนโตอยู่ม ห้า ลูกผมอยู่ม หนึ่งครับนะครับผมนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ตอบแทนพระคุณคุณแม่พาคุณแม่นะครับไป Happy Birthday นะครับผมตรงนี้มีโอกาสได้พาลูกไปเติมเต็มสิ่งที่เขาฝันเขาอยากไปดูฟุตบอลก็มีโอกาสพาเขาไปดูฟุตบอลครับนะครับนะครับแล้วที่สำคัญอิสรภาพในการใช้ชีวิตครับผมนะฮะชีวิตของผมมีความสุขครับผมสามารถที่จะไปทำธุรกิจที่ไหนก็ได้ทำไปด้วยแล้วก็เที่ยวไปด้วยแบบนี้ครับนะครับนี่คือภาพที่เราไปท่องเที่ยวกันหลากหลายที่ครับที่ผมมีโอกาสได้ไปจากการที่ผมทำธุรกิจกิฟฟารีนวันนี้ครับ สำคัญที่สุดวันนี้ผมมีแรงบันดาลใจครับผม ในการทำธุรกิจบางครั้งผมรู้สึกเหนื่อย บางครั้งผมรู้สึกว่าวันนี้ไม่ไหว แต่สิ่งหนึ่งครับเวลาที่ผมหันกลับมามองผมนึกถึงภาพครอบครัวของผมครับ มันทำให้ผมมีแรงที่จะไปต่อเดินต่อไปข้างหน้าได้ครับผม วันนี้ครับทุกท่านทุกท่านลองตอบตัวเองสิครับว่าอะไรคือแรงบันดาลใจให้ทุกท่านเดินต่อในกิฟฟารีนครับ นะครับ และแน่นอนครับวันนี้ผมมีกำลังใจที่ดีก็คือทีมงานของผมครับนะครับทีมงานที่เราจะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันครับนะครับ ความสำเร็จนะครับวันนี้เนี่ยนะครับในกิฟฟารีนทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับผมนะฮะแต่ที่สำคัญครับวันนี้เนี่ย ความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับผมอยากจะบอกว่านะครับ สิ่งหนึ่งครับ ผมเองต้องขอขอบคุณครับ สำหรับบุคคลที่เป็นกำลังใจให้ผมโดยตลอดนะครับ นั่นคือ upline ของผมครับ วันที่ผมเริ่มต้นผมไม่รู้หรอกครับว่าผมจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่ upline ของผมครับเป็นคนที่เห็นว่าผมละคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จได้ครับปรบมือดังๆให้ขอบคุณ upline ของผมอีกสักครั้งหนึ่งครับ นะฮะและอีกหนึ่งท่านครับนะครับเป็นผมขอบอกว่าเป็นพระอาทิตย์ดวงใหญ่ที่วันนี้ท่านส่องแสงมาอยู่ตลอดเวลาครับนะครับขอพลังเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณหมอต้อยครับแพทย์หญิงนฤณีไพบูลย์นะครับ นะครับ สุดท้ายนี้ครับทุกท่านก่อนที่ผมจะจากไปลงไปตรงนี้นะครับผมมีกรมาฝากทุกท่านครับ ไม่มีคำว่าแพ้หากเราได้เริ่มไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิมหากเราได้ค้นหาไม่มีคำว่าเป็นที่หนึ่งหากยังต้องพึ่งพาไม่มีคำว่าดีกว่าหากเราไม่สู้ครับวันนี้ผมสู้ทุกท่านสู้ไหมครับ สู้ไหมครับ เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันใช่ไหมครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่วันนี้ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนแล้ววันหนึ่งครับเราจะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันกับตำแหน่ง Diamond Grand Paradise ครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ